เนาะ เป็นจังไดสงกรานต์ได้ไปเที่ยวไส
จ้า ฮัลโหล
จ้าไปเที่ยวไสเนาะสงกรานต์เจ้เข็ม
โอ้ยบ่หาสิไปไสมาไสหรอก บ่มีอาเซียพาไปเที่ยว
<laughs> เอ้าอันบ่ได้ขาย
ถึงเวลาต้องไปบ่
บ่ได้ขายของตียุดตี
อัน บ๊ายบายก็ว่าสิไปส่งลูกอันปู่ย่าเพิ่นอันไอ้นี่เพิ่นโทรมานั่นยกไปวัดหัวกัน มากะว่าสิเฮ็ดโตรอบท้องหั่นละเฮ็ดยกไปหาเล่นเลาะๆหัวอยู่นำบ้านข้างบ้านใกล้ๆนี่ล่ะ
จ้า
จ้า
ฝันดีบ่จ้า
เอาเมื่อคืนนั่นน่ะฝันจังซี่เนาะ
จ้า
ฝันว่า เอ๊ะอันคือจังอัน พ่อใหญ่อยู่เฮียนนี่ล่ะไปเดี๋ยวว่าคือจังมันสิว่าเป็นเถียงนาก็บ่ปานเถียงนาคือจังเฮียนก็คือจังสิมีตารางนั่นแหมเป็นคือบ้านโบราณนั่นแหม
จ้า อืม
แต่ว่าเป็นตาราง อันพ่อใหญ่อยู่เฮียนนี่ก็ว่าตกกาให้ยายเข็มลกกาเล่นอยู่ตารางก็น่าว่าซั่น
อืม
กานั่งเล่นอยู่นี่ก็น่าว่าซั่นอันคือจังเขาหว่านเม็ดเขาลงแล้วมันเป็นบล็อกเด้ บล็อกตารางนี่แหม
ค่ะ
บัดนี้เฮาโดดเอาปุ๋ยใส่หว่านปุ๋ยหว่านหว่านหว่านโอ้โหคือหว่านหลายแบบหม่องใส่ก็ใส่หม่องพันใส่ก็พันนี่ทั่วอยู่ก็เลยหว่านให้มันทั่วก็น่าว่าซั่น เขาแล้วเลข
อืมฝันว่าได้ว่านเขา
ฝันแบบ บัดนี้ฝันว่าหว่านปุ๋ย เขาเอาเขาหว่านไว้ให้แล้วเขาเอาปุ๋ยไปหว่าน คืออยู่ตารางเถียงอยู่ตารางเถียงหน้าอยู่เทิงอยู่เฮียนส่งเป็นมีตารางนี่แหมเฮียนหลังไงแต่ว่าตารางมีเป็นตารางเฮ็ดหน้าใต้ตาราง
อืม
นั่นเด้
สิบ่เลขล่างบ่เจ้
อยากเห็นผู้หญิงผู้ชายอยู่นำกันมันสิบ่แม่นล่ะบ่แม่
อืม
แต่นี่ในความฝันเนาะ
จ้า
ไอ้อัน คือมีผู้หญิงผู้หนึ่งฮ้องขึ้นมาว่า คือจังมันว่า ขอยืมเงินจัก2,400แน่ว่าซั่น คือว่ามันขายอันคือเขาถามว่าเท่าใดนี่มันว่า2,400ว่าจั่งซั่นล่ะ
อืม
เมียขึ้นมาเฮ้ย เขาเพ่งเขาเพ่งได้อีกรอบเลขตัวเสริมเฮาได้เขาสิบอกเลขตัวเสริมเฮามันมี57กับ42เพิ่มขึ้นมา
จ้า
อันนอกนั้นก็คือเก่าคงที่ อันไอ้
โอ้ย
ที่โทรมาก็เอาให้เขาเจ้าส่งพวกผู้เพิ่นมีไลน์ก็
อืม
ส่งไปทางไลน์แล้ว นี่ละความฝันมื้อคืนนั่นน่ะหัวตะเปิดเผยเด้นี่
โอ
คือจังว่าผู้หญิงฮ้องขึ้นมาว่า
้
มาให้อันยืมจัก 2,400 แหน่หรือว่าอันหรือเขาถามว่าอันจักบาทก็
จ้ะ
2,400 จ้าเขาก็ขายแพงแท้คือจังหวัดทำนองนี่แหละแต่ว่าได้ยินเขาหัว
อืม
2,400
2,400จ้ะ
เออ เรา
บาดนี้เจ้เข็มเน้นซื้อตัวใดปกติเจ้เข็มมักตัวใดเน้นตัวใดจ้ะ
เน้นโตเก้าหั่นล่ะโตที่เฮาว่าหั่นล่ะ เน้นมัก
664น่ะบ่
46แล้วก็เพิ่มมา42 24แล้วก็57แต่ว่าเฮามักที่แห้งที่สุดคือ64กับ24ที่ขึ้นฝันได้24 42
2442มี64แล้วก็57บ่จ้ะ
จ้าก็ไอ้24
24สามหาง
อันนั้นที่ตัวเน้นขึ้นมา
จ้ะ
แต่พวกที่ลงไปแล้วมันก็คือเก่า บ่เปลี่ยนแปลง
จ้ะสุดเต็ม
เพียงแต่ว่าเสริมแค่ 57กับ42
จ้ะ บัดนี้อันสามโตเด้จ้ะ
42 สามตัวนี่เด้อ
จ้ะ
เขียนเด้อเลขมันเคยเข้าห้าตัวเฮาสิปล่อยห้าตัวแต่ว่าให้จับวนเอาอยู่ในหั้น งวดที่แล้วนั่นมันเฮ็ดได้47081มันก็ออก481งวดนี้ก็เฮ็ดได้คือเก่า มันคือเป็น
48 ทุกวันนี้ได้ตัวใดก็สามตัว
สี่ มันสิเฮ็ดได้เป็นห้าตัวจ้ะ
จ้ะมีตัวใดแน่จ้ะ
47801บ่รู้ว่ามันสิมาบ่
47 จ้ะให้จับเอาอยู่ในหัน
ลองวนเบิ่ง วนเอาอยู่ในหันน่ะเลขสามตัว
จ้ะ
คันเทียมันเข้า ที่ก็มาสองตัวบางที่ก็มาสาม แต่ว่าในความฝันน่ะนะมันคือจัง ไอ้ได้ฝันว่าก็ได้หว่านปุ๋ย อยู่ใต้ตารางเฮียนให้ตารางเถียงนี่ล่ะเขาคือวันเขาเม็ดเขา สิตกกาให้ลกเล่นอยู่ตารางว่าซั่น
อืม
ผู้ชาย
สิบ่อั่นเลขล่างซะบ่งวดนี้
ยังว่ามักเขาแท้แม่เนาะ
อืม
นี่ก็เลยมาได้ยินผู้หญิงฮ้องขึ้นมาว่า มาให้ คือจังว่า ขาย2,400จ้าว่าซั่น เขาคือขายแพงจัง
สองสี่ ห้าเจ็ดก็64เนาะ จ้าเน้นอยู่ในนี่สามคู่นี่มักมันบ่จ้า
จ้ามักเน้นๆก็คือ46หั่นล่ะ
ครับด้วยค่ะ
จับเพิ่มเติมแต่ 24
วัดตา
เอาเจ๊ไอ้รบกวนถามหน่อยครับเจ๊ไอ้ห้าตัวนี้เจ๊จะจับแบบไหนครับผม
ไอ้แล่นบนเอาจ้าเลข5ตัวนี่งวดที่แล้วมันเป็นสูตรแล่นบนคืองวดที่แล้วน่ะมันก็เข้า481งวดนี้มันเฮ็ดได้คือเก่าจ้ะ
ถ้าเกิดจับสามตัวเจ๊จะจับเป็นตัวไหนครับผม
คันจับเป็น3ตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาดมักไอ้ เฮาสิมักแบบว่าเลขมันสิมาล่องเกตเนาะ
ครับ
ล่องเกตมันก็สิเป็น471ไปสิ
471
471
ครับ
ทันเข้าสูตรเฮามันก็เป็น84
84
784
784
471 7 784
โอ้
แลนวนเอาอยู่ในหันล่ะ
ส่วนมากจะเป็นสามตัวใช่ไหมเจ๊
ส่วนมากมันสิออกมันสิมา3ตัว
โอ้
ถ้าเบิ่งโอ้ยถ้าแม่นเฮาโสกันเนาะงวดที่แล้วนะ
ครับ
จ้า
โอ้ยเขาสี่เขา3ตัวเลย
โอ้
481แล้วนะเจ๊เนาะ เอาครับ
มันสิเป็น81เฮ้ยมันสิมาโตเก่า <laughs> มันก็บ่รู้เนาะแนวนั้นเฮาบ่ฮู้จักแต่ว่าฮู้แต่ว่าแนวทางมันมาแบบนี้แหม
อืมเมื่องวดเมื่อกี้ก็คำนวณได้ห้าตัวแบบเดียวกันนี่แหละครับเจ๊
เดียวกันเลยโตเดียวกันเลยยังว่ามันมาแบบเก่าแหม
โอ
มันก็สิ้มันออกที่81แหม
ครับ
งวดนี้มันมาแบบเก่า มันสิเป็นแต่ว่าเฮาคิดมักไอ้471 407หรือเขาล็อกเฮาก็ ไอ้784ประมาณนั้นล่ะ
อื มครับผม
แต่ว่าคิดว่ามันอาจจะต่องวดถ้ามันเข้าแบบ
อันนี้ก็โค้งสุดท้ายเนาะเจ๊เข็มเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ